สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับผมหุ่นแปลกๆมารีวิวชมแล้วครับผมครั้งนี้นะครับผมโอ้โห ไม่ได้รีวิว Candy Toy นะครับคือขนมแถมของเล่นมาหลายคลิปนะครับผมครั้งนี้ก็เลยเอาเนี่ย Candy Toy นะครับผมแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมมารีวิวให้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ลมเย็นสบายดีครับก็พัดไปพัดมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าของเล่น Candy Toy แปลงร่างเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนะฮะเอาอันที่ชิ้นแรกเลยครับนี่รับรองว่าแปลกที่สุดนะครับผมไม่เคยเห็นมีขายในเมืองไทยนะครับพอดี คุณพี่นะครับเพื่อนนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับผมส่งมาให้ฟรีๆเลยครับผมนะต้องขอขอบคุณวรรัตน์นะครับผมสายโนนะครับวรสายโนนะครับผมส่งมาให้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นแท้เลยนะครับผมก็แน่นอนนะครับแปลงร่างได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าแปลงร่างแบบไหนครับนี่อย่างนี้ไอศครีมนะครับไอติมก็แปลงร่างได้นะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เลยว่าเข้าเซตกันดีก็เลยนำมารีวิวให้ชมใหม่นะครับแล้วนี่ก็แน่นอนครับเป็น The Q นะครับ Q นะครับก็คือว่า Transformer นะครับแปลงร่างได้นะครับเป็น เรียกว่าลูกเต๋านะครับผมอันนี้นะครับ น้องบลายนะครับน้องบายก็แปลงร่างได้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นตลับอะไรนะครับไม่รู้จะเรียกแบบไหนนะครับน้องบายนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผม Candy Toy นะครับวิกDIY ก็คือว่าต้องมาประกอบเล่นเองนะครับอันนี้เป็นโถส้วมโอ้โหไม่รู้ว่าขนมอะไรนะครับทำไมกลายเป็นโถส้วมนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันเลยว่า แปลงร่างแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ของคุณวร รัตน์นะครับสายโนนะครับขอบคุณมากๆครับผมแปลงร่างให้ชมเลยครับผมก็ไม่เคยเล่นนะครั้งแรกเลยครับผมนี่ก็ไม่มีวิธีแปลงนะครับก็ไม่รู้จะเรียกอะไรครับเป็นซองขนมแปลงร่างนะครับดูรายละเอียดก่อนครับท่านใดอ่านออกอ่านเลยครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกนะครับผมนี่ฮะนี่อ่านไม่ออกนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นมาเลยครับ ตรงนี้ เขาก็จะเขียนว่า www มา มารุคะนะครับผมมารุคะเจแปนนะครับผมมารุคะเจแปนแน่นอนครับ ไม่มีวิธีแปลงร่างให้แล้วก็ไม่รู้จะเรียกขนมอะไร search หานะครับเคยจะเห็นถ้วยบะหมี่แปลงร่างนะครับแปลงร่างเลยดีกว่าครับแป๊บๆยังไงเอ่ยนะครับผมก็แน่นอนครับเหมือนเดิมนะครับอาศัยความเชี่ยวชาญในการมั่วแล้วครับผมนี่ฮะนี่น่าจะเป็นแบบนี้แล้วครับแป๊บแป๊บแปลงออกมาแล้วครับผม แล้วเราก็มาดู ว่าตรงไหนอ๋อนี่น่าจะเป็นขานะครับผมนี่พับลงได้ แป๊บนี่โอ้โหเป็นยังไงเอ่ยนะครับ ตึ๊บนี่จะเป็นแบบนี้มั้งครับยืนอย่างนี้เอ่ย ดัดเข้าไปครับ พลาสติกดีมากๆเลยครับของแท้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเล่นแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแม้ไม่เหมือนของสน็อกออฟนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแขนนะครับผมนี่แกะข้างในดูครับแป๊บนี่ฮะแล้วก็ยืดแขนออกมาปึ๊บหมุนสักหน่อยแป๊บนี่ฮะเป็นแขนแล้วครับแบบนี้เองฮะนี่ครับ ปึ๊บแกะแขนออกมานะครับผม ปึ๊บนี่ ออกมาแล้วครับหมุนสักหน่อยแป๊บเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้ตรงนี้น่าจะเป็นหัวปึ๊บ ปึ๊บมีลูกตาด้วยนะครับผมนี่มีลูกตาฮะเป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ซองขนมแปลงร่างนะครับผมนี่ โอ้โหเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับผมก็เคยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับผม นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าคุณวรรัตน์นะครับไปหาที่ไหนมาได้สุดเจ๋งมากๆเลยครับผมของเล่นแบบนี้นะครับผมหายากจริงๆนะครับไม่มีนะครับไม่รู้ว่าจะ search หาคำว่าอะไรนะครับผมนี่เป็นซองขนมหุ่นยนต์แปลงร่างได้น่าเท่ไหมครับผม สวยมากเลยครับดูรายละเอียดเขานะครับผม ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ นี่ ดูข้อต่อกันนะครับผมดูข้อต่อกันนะครับ ตรงนี้มีปั๊มหน่อยนะครับผมนี่ปั๊มนะครับอันนี้ของแท้แน่นอนครับผมมาคุระนะครับมาคุระนะครับ มารุคะผมอ่านผิดนะครับมารุคะครอปนะครับผม Made in China นะครับผมเนี่ยครับส่วนใหญ่ของท่องของแท้นะครับเขาก็ไปจ้างประเทศจีนทำเหมือนครับเพราะว่าค่าแรงประเทศจีนเขาจะถูกนะครับผมนะฮะก็เป็นธรรมดานะครับผมอันนี้ก็ยืนแบบนี้ครับคงอย่างเงี้ยครับปุ๊บปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหุ่นมาจากเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเท่มากเลยนะครับผมผมลืมวัดไปให้ดูหน่อยนะครับโอ้ความยาว20 เซนนะครับผม ในขนาดซองก็ยังคงอยู่ประมาณสัก15 เซนนะครับเราพับซองนี้ก็รู้แล้วครับว่าขนาดไหนนะครับแป๊บเนี่ยพับเก็บไปแป๊บนะครับซองเราก็รู้แล้วครับอยู่ที่ประมาณสัก16 เซนนะฮะเนี่ยประมาณ 15-16 เซนนะครับผมนี่ยืดมาแป๊บเรียบร้อยนะครับผม1ชิ้นแล้วนะครับโอ้โหเท่มากเลยครับหัวหมุนได้นะครับเป็นบอลจอยนะครับเงยขึ้นเลยลงได้นิดหน่อยนะครับปุ๊บนี่เงยขึ้นเงยลงนะครับ สุดๆครับผมขอขอบพระคุณมากนะครับผมท่านวรรัตน์นะครับผมวรรัตน์นะครับสายโนนะครับผม สมาชิกกลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับส่งมาให้ผมฟรีๆเลยครับผมเพื่อว่าให้มารีวิวครับผม เอาละครับต่อไปมาดูไอศครีมแปลงร่างไอติมแปลงร่างกันดีกว่านะครับผมไม่ยากครับผมนะฮะนี่ แปลงร่างนะครับไอติมนะครับโอ้โหเด็กๆก็ชอบทานไอติมครับปึ๊บนี่ถอดอาวุธก่อนออกกันเลยแล้วก็ยืดขาออกปั๊บโอ้โหผมก็กลัวหักกันครับอันนี้เป็นของสน็อกออฟนะครับไม่ได้ของแท้นะของจีนครับผม แข็งปึ๊กเลยครับ นะครับ แข็งมากๆเลยครับมันต้องยืดขาออกแบบนี้นะครับ โอ้โห ไม่รู้ทำยังไงครับมันแข็งจริงๆครับ โอ้ดึงดังก๊อกเลยเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็กลางนี้ออกนะครับนี่เอาแคะมือออกมาเขาบอกตัวนี้แคะได้ ครับเอาแคะมือออกมาครับนี่ เพราะว่าไม่รู้ทำยังไงครับเข้าไปลึกเหลือเกินครับผมนี่แคะออกมาแล้วครับผมนี่ก็แคะออกมา ครับตรงนี้ก็แคะออกมา เรียบร้อยแล้วครับอ่ะตอนนี้ขานะครับผมก็หมุนปุ๊บเนี่ยหมุนปุ๊บนะฮะแล้วก็ถึงก็แคะออกมาเหมือนกัน ดันขึ้นมาสักนิด ออกยากครับผมเพราะว่าเขาชิดเกินให้แค่นี้ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ขาแล้วครับผม ดันขึ้นมาหน่อยปุ๊บ ขาติดเข้าไปข้างในครับออกมาแล้วโอเคโอ้โหกว่าจะออกได้นะครับอันนี้เอาหัวแปลงร่างหัวก่อนบล็อกเรียบร้อยขึ้นมาแล้วโอ้โหน่ารักเลยครับผมนี่ไอศครีมแปลงร่างนะครับถืออาวุธสักหน่อยครับเป็นไม้ไอติมเองครับเสียบไปที่มือ ป๊บโอ้โหอันนี้มีอาวุธด้วยนะครับส่วนตัวนี้ไม่มีโอ้โหจุ้ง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 เล่นกันสนุกแน่เลยครับผมซองขนมนะครับผมไม่มีบะหมี่ถ้วยมาม่าเทศกาลแปลงร่างนะครับผมก็มีแต่เนี่ยแหละฮะ ยืนแบบไหนก็ได้นะครับขาเขาก็คงยืนได้สองแบบผมก็ไม่รู้ว่าของจริงเขายืนแบบไหนนะครับผมน่าจะพับอย่างนี้มากกว่าครับผมพอดูแล้วมันยืนง่ายกว่านะฮะโอเคครับเนี่ยของเล่นก็แบบนี้นะครับเราก็ต้องอาศัย เรียกว่าความน่าจะเป็นจินตนาการเองนะครับผมต่อไปมาดูอันนี้นี่ของเล่นหน้าโรงเรียนนะครับผมก็ไปซื้อมา5 บาท5 บาทอย่างเงี้ยครับก็ไม่แพงครับผมนะฮะ เดี๋ยวจัดท่าทางก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้รีวิวหลายหลายตัวนะครับผมก็เลยต้อง มีพื้นที่ในการรีวิวหน่อยครับอ่ะต่อไปเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ Transformer นะครับผมมี3แบบหน้าตาสุดๆจริงๆครับวัดขนาดให้ดูก่อนครับอยู่ที่ประมาณสัก3 เซนครึ่งนะเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับแปลงร่างก็ไม่ยากครับผมก็เนี่ยดึงตรงนี้ออกมาปึ๊บเห็นไหมฮะแล้วก็พับขาขึ้นอันนี้ก็หัวโผล่แล้วครับแล้วก็เอาตรงนี้ออกปึ๊บก็จะเป็นแขนหลุดละกลางตัว แบบนี้แล้วครับผมปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ง่ายมากครับหุ่นยนต์นะครับผมแปลงร่างเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสัก8 เซนนะครับผม8 เซนครับ ก็ได้แล้วครับ1ตัวนะครับผมต่อไปก็เอาตัวที่2ครับ เหมือนกันทุกตัวครับผมเนี่ยยกนี้ขึ้นนะครับปุ๊บอันนี้ขึ้นนะครับเหมือนกันแล้วเอาตรงด้านแขนนี่ออก แค่นี้เองครับนี่ก็จะเป็นหุ่นแล้วครับผมนี่ หน้าตาก็ ยิ้มแสยะเลยนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นออติมัสพามนะครับอันนี้ก็ปากบูบูเหมือนกันครับเอาตรงนี้ออกก่อนครับปั๊บ นี่ ปุ๊บมาพับหัวขึ้น ปุ๊บโอ้โหหน้าตาหุ่นนะครับขาวๆครับนี่ฮะเด็กเขาก็เล่นง่ายๆแบบนี้นะครับผมหน้าตาเหมือนกันหมดทุกตัวครับผม เล่นง่ายๆแบบนี้ไม่ยุ่งยากต่อไปน้องบายนะครับน้องบายแปลงร่างปุ๊บปุ๊บนี่เอามือออกนี่แค่ข้างบนนะครับ เนี่ยแกะข้างบนโอ้โหปิดแน่นไปหน่อยครับ โอเคปุ๊บมือออกแล้วครับ ปิดแน่นนิดนะครับปุ๊บมือออกแล้วครับอ๋อหน้าตาหุ่นเป็นแบบนี้ครับฝังอยู่ข้างในครับผมก็ไม่รู้ดูแล้วมันแปลกๆดีครับก็แบบนี้นะครับผมของเล่นแปลกๆนะครับผมเนี่ยออกไปยืนแบบนี้ฮะ ก็คงยืนแบบนี้นะครับผมน้องบาย ตรงนี้ก็พับได้นะครับผม จะยืนยากหน่อยนะครับขาเหมือนกับขาปูเลยครับผม เนี่ยขาเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับยืนโยกไปแยกมา โอเค เพราะเขาไม่มีอะไรเลยนะครับผมมีแค่นี้เองครับแต่ว่าถือว่าเป็นของเล่นแปลกๆนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายขอปรับกล้องนิดนึงครับ ตอนนี้ก็มาเดี๋ยวมาดูกันครับ กล่องขนมนะครับผมเป็นกล่องขนมนะครับผม กล่องขนมแคนดี้ทอยนะครับผมก็ว่ามันแปลกจริงๆครับนี่ฮะเป็นแคนดี้ทอยนะครับผมตัดเลยครับผมนะฮะให้ดูด้านหลังก่อนนะดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับเขาก็จะเขียนว่าวิธีประกอบนะครับผมก็จะมีการประกอบส่วนต่างๆนะครับนะฮะก็ถือว่าอันนี้ก็คือว่าถอดประกอบเป็นชิ้นๆนะทำความสะอาดนะแล้วประกอบ1 ถึง 4ประกอบเบอร์2เบอร์3เบอร์5นะฮะ เด็กๆก็ไม่ควรนำไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า3 ปีนะครับผมนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนว่านะ Candy Wick DIY นะครับลูกอมกลิ่นผลไม้รวมนะครับสอดไส้สตรอเบอรี่นะครับสับปะรดแอปเปิลนะครับผมนะก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็ตามนี้ครับหมดเมื่อวันที่6เดือน2ปี2522นะครับเป็น นานอีกนานครับผมก็นำไปใช้ได้หลายอย่างนะครับไปปลูกต้นไม้แล้วมีสติ๊กเกอร์ให้ติดด้วยนะครับผมมีสติ๊กเกอร์ติดด้วยนะครับนี่แกะดูด้านในกันครับผมแกะดูด้านใน เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เองนะครับก็เป็นขนมนี่ฮะขนมก็ลูกอมกลิ่นผลไม้รวมนะครับส่วนในซองก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้โหโถส้วม มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับนี่หน้าตาน่ารักดีครับผมก็แล้วแต่เราจะติดหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ลูกอมนะครับกลิ่นผลไม้รวมในกล่องไม่มีแล้วนะครับผมมีแค่นี้เองนะครับอ่ะนี่ก็ตั้งไว้ก่อนนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ ครับ นี่ก็ลูกอมก็เก็บไว้ก่อนนะครับก็คงยังไม่อมนะครับผม น้องหมายนี่จะเล่นยากนิดนึงครับตั้งไม่ได้ยืนไม่ค่อยจะได้ โอเคประมาณขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเอาตรงประกอบดูแล้วกันนะครับผมลองประกอบดูนะครับแกะเลยครับ นี่ครับ เป็นขนมโถส้วมนะครับก็ไม่ใช่นะครับเป็นของเล่นแถมขนมนะครับ มีช้อนให้ตักกินด้วยนะครับผมแกะเลย ครับก็คงดัดอย่างเงี้ยครับ นี่ออกมาแล้วครับ เรียบร้อย นี่ช้อน พลาสติกดีนะครับผมดีแข็งแรงดีครับผมนะฮะ นี่เหนียวจริงๆครับเรียบร้อยนะครับก็ได้แล้วครับผมตอนนี้เขาก็บอกนะครับการประกอบนะครับตามขั้นตอนเลยนะครับผม ก็เอา ฝาส้วมนะฮะแปะไปก่อน1+4แล้วก็ติดลงไปเบอร์2ตามรูปนะครับแล้วก็ติดโผโอเค นี่ก็แปะตรงนี้ ปึ๊บนี่1+4ปึ๊บนี่ฮะนี่เราอยากจะแต่งหน่อยก็ได้ครับผม นี่โอเคสวยๆแล้วครับตอนนี้ก็มาแปะลงตรงนี้ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยนี่ก็เปิดอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็นี่เอานี้นะครับแปะตรงที่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยใส่ปั๊บ ใช่ไหมเอ่ยอ้าวเรียบร้อยครับ นี่ก็ตัดให้มันสวยๆปุ๊บหน้าสวยแล้วครับผม ขนมโถส้วมนะครับผมนี่เวลาเราจะทานนะครับผมไม่ยากครับผมนี่ฮะปึ๊บ เราก็เอาขนมใส่ไปในส้วมเลยครับผมนี่ในโถส้วม ปั๊บนี่โอ้โห เพิ่มรสชาติในการกินนะครับผมนี่อุ้ยหกหมดเลยครับเอาใหม่ เอาใหม่ เพิ่มรสชาติในการกินนะครับผมนี่ครับแต่แล้วเราพอปุ๊บเราอยากจะกินปุ๊บเราก็กินอย่างเงี้ยครับ รสชาติครับขนมโถส้วมอร่อยจริงๆครับน้อง สุดยอดสุดยอดนะฮะ อร่อย กินเสร็จแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ ส่วนหน้าตาก็อย่างที่บอกนะครับผม นะ ก็มาแปะแปะเอานะครับลองดูหน้าตาแบบนี้แล้วกันเนาะครับแปะเล่นดูก่อนนะครับผม ไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมปึ๊บนี่แกะมาเลยนะครับผมแล้วก็แปะ ปึ๊บ นี่ นะแล้วก็แปะ ปึ๊บเอาต่ำๆเลยเดี๋ยวต้องมีคิ้วด้วยเนาะ ปึ๊บนี่ได้แล้วครับผมนี่ก็ใส่คิ้ว ปึ๊บนี่เรียบร้อย ปึ๊บ ต่อไปก็ใส่ปาก ปึ๊บนี่ เห็นไหมครับก็เล่นง่ายๆแบบนี้แล้วครับผมไม่ยุ่งยากครับผูกโบสักหน่อยครับปึ๊บนี่ฮะ อย่างนี้ก็ติดตรงนี้ไปติดแก้มหน่อยนึง ปึ้งทำเป็นลักยิ้มนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมแค่นี้เองครับเราก็ได้โถส้วมน่ารักน่ารักแล้วครับผมนะฮะลองวัดขนาดดูครับอยู่ประมาณสัก8 เซนนะครับผมนะความสูงของเขาก็อยู่ประมาณสัก8 เซนเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ดู แคนดี้ทอยสมใจนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณท่านวร รัตน์มากๆเลยครับที่ให้ตัวนี้มาฟรีๆครับซึ่งหายากมากๆเลยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกรุณากดติดตามด้วยนะครับผมนะท่านจะได้ดูของเล่นแปลกๆนะครับหุ่นดีๆยังไงผมก็หามารีวิวให้ท่านได้ชมเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับผมนะฮะขอขอบคุณมากๆนะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอลาทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ